สองข้อควรรู้ก่อนจะซื้อ Switch ตัวใหม่ ดูคลิปนี้จบประหยัดงบแน่นอน สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย เคยไหมคะเวลาที่เราซื้อ Switch มาใช้ในองค์กร แล้วใช้งานพอร์ตไม่พอ หรือว่าใช้ Switch อยู่ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็พอร์ตเหลือใช้งานได้แค่ครึ่งเดียว วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาบอกวิธีการเลือก Switch ให้เหมาะกับการใช้งานขององค์กรของคุณ โดยที่ไม่เสียงบเกินจำเป็นค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่าตัว Switch เองเนี่ยมีหลายประเภทนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้แค่ตัวเดียวแล้วจบครบทุกงานนะคะ ตัว Unmanaged Switch เนี่ยจะเสียบปุ๊บแล้วก็ใช้ได้ปั๊บค่ะ Managed Switch สามารถที่จะตั้งค่าการใช้งานได้อย่างละเอียดค่ะ และ พี โอ อี Switch นะคะ สามารถส่งไฟไปพร้อมกับสายแลนได้ค่ะหนึ่งเลยนะคะ ต้องรู้ความต้องการขององค์กรก่อนนะคะ ว่าเราต้องการจะซื้อ Switch มาเนี่ยใช้งานกับอะไร ถ้าใช้งานกับกล้อง Access Point นะคะ ควรที่จะเลือกใช้ พี โอ อี Switch ค่ะ ถ้าใช้งานระบบองค์กรนะคะ เลือกเป็น Managed Switch ค่ะ ก็จะคุ้มกว่า แต่ถ้าเกิดว่าแค่ขยายพอร์ตใช้งานทั่วไปเนี่ย Unmanaged Switch ก็พอค่ะ ไม่ต้องจ่ายแพง สองนะคะ อย่าลืมเช็คในอนาคตค่ะ จะซื้อ Switch ทั้งทีเนี่ยต้องเช็คแล้วก็เผื่ออนาคตด้วยนะคะ ถ้าปัจจุบันเนี่ยเราใช้งานอุปกรณ์อยู่ ห้า ตัวนะคะ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะเพิ่มเป็น สิบ ตัว เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อ Switch ในตอนนี้นะคะ อาจจะต้องเผื่อพอร์ตในการใช้งานอนาคตด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมที่จะดูความเร็วของพอร์ตเนี่ยควบคู่กันไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง จี สองจุดห้า จี หรือว่า สิบ จี นะคะ ยิ่งสูงก็จะยิ่งรองรับการขยายระบบได้ดีค่ะ เลือก Switch ให้ถูกตั้งแต่แรกนะคะ จะทำให้ประหยัดงบแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆ ถ้ายังไม่รู้ว่าออฟฟิศของคุณเนี่ยต้องใช้ Switch แบบไหน สามารถทักมาปรึกษาเราได้เลยนะคะที่ Easy Network ค่ะ เรามีผู้เชี่ยวชาญพร้อมที่จะแนะนำให้เหมาะกับงานของคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท easy network ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account at sign Easy Network และ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ และฝาก สาม ช่องทาง TikTok ของเราด้วยนะคะ กับ หนึ่ง Easy Network dot official ค่ะ สอง Network เอส เอ็ม บี Thailand ค่ะ และ สาม Easy Network Team ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ